องคนนะ อภิเษกกันแล้วนะ ลืมไปแล้วเหรอ
อืม หม่อมฉันไม่ได้ลืมเพคะ แต่ว่า เออ เออ หม่อมฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเพคะ
ไม่ยากหรอก เดี๋ยวเราสอนองค์หญิงเอง มา มามา เร็วเปิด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 เร็ว
ไป เร็วเปิดเร็วเปิดเร็วนะ เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็วนะ ต่อไป
ต่อไป
วีโอ อ๋อเออว่ะเออวีโอ
เหมือนนางฟ้าจำแลงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ย